Honda CR-V Hybrid 2021 เป็นรถยนต์ SUV Crossover ที่ขายดีในอเมริกา โดยได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยี hybrid 2 มอเตอร์ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Honda อันทรงพลัง ประหยัดน้ำมันที่สุดด้วยอัตราเร่งที่ดีขึ้น โดยมีคู่แข่งอย่าง Toyota RAV4 Hybrid และ Ford Escape Hybrid เป็นสำคัญ ซึ่งดูจากมาตรฐานความปลอดภัย จะเป็นรถยนต์ที่มีความปลอดภัยสูงอีกรุ่น โดยได้รับคะแนนสูงสุดจากการทดสอบการป้องกันการชน จนได้รับรางวัล Top Safety Pick ในปี 2020 และยังได้รับคะแนนความปลอดภัยโดยรวมระดับ 5 ดาวจาก National Highway Traffic Safety Administration หรือ NHTSA ทางด้านขุมพลังของ Honda CR-V Hybrid 2021 จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังรวม 212 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time AWD มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบด้านหน้าและด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda CR-V รวมถึงโลโก้ hybrid บนกระจังหน้า บังโคลนหน้า และประตูท้าย ไฟตัดหมอก LED 5 หลอดพิเศษเฉพาะรุ่น ไฟหน้า LED และมีล้ออัลลอยใหม่ขนาด 19 นิ้ว ส่วนภายในห้องโดยสารไม่มีการปรับเปลี่ยนมากนัก โดยมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบมัลติฟังก์ชัน มีพื้นที่สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย Smart Entry และ Push Button Start เป็นต้น ส่วน Infotainment ของ Honda CR-V มีหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เทคโนโลยีช่วยผู้ขับขี่ ระบบนำทาง Navigation ระบบควบคุมสภาพอากาศอัตโนมัติ Automatic Climate Control ไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมการตรวจจับคนเดินถนน Auto Emergency Braking with Pedestrian ระบบช่วยรักษาสภาพการทรงตัวอัตโนมัติ Lane Keep Assist ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนคนเดินถนน Cross Traffic Alert ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ส่วนราคาจำหน่ายเริ่มต้นจาก Honda CR-V Hybrid รุ่น EX ราคาอยู่ที่ 31,380 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 989,000 บาท Honda CR-V Hybrid รุ่น EXL ราคาอยู่ที่ 1,870 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 166,000 บาท Honda CR-V Hybrid Touring ราคาอยู่ที่ 37,070 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,167,000 บาท ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ